หมดแล้วความหวังรางวัลที่ 1 สาวซื้อลอตเตอรี่ก่อนกลับมาดูที่บ้าน เมื่อวันที่ 27 มกราคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีนักท่องเที่ยวสาวรายหนึ่งอายุ 38 ปี ซึ่งเป็นคนจังหวัดปทุมธานี ได้เดินทางมาเที่ยวที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้โพสต์รูปภาพลอตเตอรี่งวดวันที่ 17 มกราคม 2565 จำนวน 2 ใบ พร้อมระบุข้อความว่า เสียความรู้สึกค่ะ มาเที่ยวเขาค้อ แวะตลาดนัดใกล้ๆ เห็นลุงนั่งขายสลากกินแบ่ง ตัวแคะแคะแกรนๆ อยู่ที่รถพ่วงมอเตอร์ไซค์ยังเหลือเยอะ อุตส่าห์ช่วยซื้อ พอกลับมาที่พักเพื่อนเปิดดู เราโดนแล้ว เตือนเพื่อนนะคะ ของงวดที่แล้วเอามาขายใหม่ ที่ทุ่งแสลงหลวงเขาค้อเพชรบูรณ์ หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกโพสต์ออกไปได้มีคนเข้ามากดไลค์กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก และมีหลายคนที่เจอหลอกในลักษณะเดียวกันเช่น แชร์ในกลุ่มของเที่ยวเขาค้อให้แล้วนะคะ จะได้ระวังกัน ยุคโจรครองเมือง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่านิสัยไม่ดีเลยครับ อุตส่าห์ใจดีช่วยซื้อแท้ๆ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเจอบ่อยเลยค่ะ แถวเขาค้อ เวลาซื้อต้องคอยดูตลอด คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเคยโดนเหมือนกันค่ะ แต่ที่สำคัญคือถูก2ตัวท้ายกำลังจะไปขึ้นเงิน สรุปอด คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเคยเจอเป็นเลขชุดใส่ในซอง แกะมาข้างในเป็นสลากเก่ายัดไส้มา คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแจ้งความเอาตำรวจไปจับเลยครับ ขณะที่คนจังหวัดเพชรบูรณ์ก็รับพฤติกรรมดังกล่าวไม่ได้ มองว่าเห็นแก่ตัวยังไม่พอ ยังทำให้เสียชื่อจังหวัด ทั้งๆที่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดต้นๆที่ขึ้นชื่อเรื่องการท่องเที่ยว ต่อมาทราบชื่อนักท่องเที่ยวคนดังกล่าวคือนางสาวสาวิตรีอู่ทรัพย์ อายุ 38 ปี เป็นชาวจังหวัดปทุมธานี เปิดเผยว่าตนเองและเพื่อนๆรวม 6 คน เดินทางท่องเที่ยวที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวานประมาณ 16 นาฬิกาได้เดินทางไปที่ตลาดนัดนกงาม ตำบลเขาค้อ อำเภอเขาค้อ เห็นลุงนั่งขายลอตเตอรี่บนรถเข็น3ล้อ น่าจะเดินไม่ได้ ตนเห็นแล้วสงสาร ลอตเตอรี่ก็เหลือเต็มแผง เลยช่วยซื้อมา2ใบ ราคาใบละ 100 บาท แบ่งกับเพื่อนคนละใบ เมื่อจ่ายเงินแล้วก็หยิบใส่กระเป๋าโดยไม่ได้ดูว่าเป็นลอตเตอรี่เก่าแต่อย่างใด เมื่อมาถึงที่พักขณะที่กำลังนั่งพูดคุยกันอยู่นั้น เพื่อนก็ได้เอาลอตเตอรี่ออกมาดู ก็พบว่าเป็นลอตเตอรี่เก่า งวดวันที่ 17 มกราคม แบบว่าเสียความรู้สึกมาก ล่าสุดลุงขายลอตเตอรี่ให้คนโทรมาหาตน บอกว่าขอโทษ และจะเอาเงินคืนให้ ซึ่งตนมองว่าเงินไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่ปัญหาคือลุงทำมากี่คนแล้ว และอยากบอกลุงว่าอย่าไปทำแบบนี้อีก ในเมื่อลุงไม่มีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ต่อไปก็จะไม่มีใครซื้อลอตเตอรี่ของลุงอีก และอยากบอกถึงนักท่องเที่ยวหรือคนในพื้นที่ ที่จะซื้อลอตเตอรี่ ควรตรวจดูวันที่ให้เรียบร้อยก่อนซื้อ ไม่งั้นอาจจะเป็นเหมือนกับตน ซึ่งยอมรับว่าครั้งนี้มาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ เสียความรู้สึกมาก แต่ก็ไม่ได้แจ้งความเนื่องจากว่าตนต้องเดินทางกลับบ้าน เกรงจะเสียเวลา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ